สวัสดีครับวิถีชีวิตช่างครับ
ไปรอก่อนรอก่อน เขามีวิธีของเขาอยู่
เทปูนครับเทพื้นเทพื้น
ตั้งห้านเนี่ยเนี่ยเว้ย
ไปแล้วครับ
ไปเลย
ไปเลย อีกเอาเข้าพี่ครับเออตรงมาดิ
กินข้าวไปหลายแหลม
เหยียดเสาเหยียดเสาพอดี
ไปครับพ่อ อ่ะ ยับเข้ามาอยู่สนะ
มาเลยมาสิ
ไปทางไหนไปสี่บ่
เรียกมาพี่ก็ได้ครับ
ยับยกให้นะไปไม่ได้
เอา
เออเนี่ย
ได้เสร็จแล้ว เอาดึงไปดึงไป เอออีกโอ้นั่น
เออแห้งเนี่ยมันแห้ง
กินข้าวหลายเกิน
พ่อ
เอายังมาห้องอยู่เนี่ย
แมนครับ
ตั้งตั้งไว้
นี่ ก็ได้ใส่อีกแล้วล้างมือ
นั่น เยี่ยงมาละ รถมันเข่ามันข้างในในเลยเด้
อันล่างว่าเท่าไหร่เลยครับ
ห้องบนมันยังบนห้องบ่
พร้อมครับพร้อมถังครับ
อันนี้มันจองไง
ได้ให้ ได้ครับที่หน้าบ้านสักวันได้ครับ
เอาเอาเส้นหน้าบ้านก่อนตามบ้านนะ
เคลียร์ตัวนี้ไปก่อน
เจ๊เดี๋ยวเอาหน้าบ้านก่อน
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาได้ที่แรกว่าจะมาซีคิวโอ้บืนบ่ได้แท้ๆ เขาขาดไม่ได้ยากเลยผม
สีคิ้วถนนบ้านท่อนกับพังคนแล้ว
สามครับ มีเวลาหายใจอยู่
เออกำลังมาว่าไอ้มิตรใส่กัน เมื่อนั้นโอ้ยรถไถหน่อยเขาซ่องจะว่าวังไป
เดี๋ยวไหน
เมื่อนั้น
บ่บ่ครับตัวนี้ครับ
เขาซ่องหน่อยโอ้ย มันไต่ตัวมาเบิ่งมื่อนั้น
แต่ว่าบ่ให้มันยุบลง
มัดไว้เนี่ยมันสิ
พ่อแม่ดูละตัวนี้ดูละประเด็นตัวนั้นมัน ตัวกลางนี้ พ่อกันหายแล้วพร้อม
หาเนี่ยห้อง
ครับผม
นี่มันสิพลิกว่า
มันมันสิบิดลง
เออ
โอ้โหนี่ ครับ
วันนี้เปจะมายัง
พอตัวนี้กับหัว
ห้องบ่เอาปูนห้องบ่
เอามาที่ไหน ได้ได้ได้ อันนี้ไปหัวเลยพ่อ
เอาดีนะ
หัว